โยก็สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Once Human อีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมมีเทคนิคดีๆ อยากจะพาทุกคนเนี่ยไปลองทำกันนะสำหรับใครที่อยากจะอัพปืน อัพดาวปืน หรืออัพอุปกรณ์สวมใส่ของตัวเอง ให้มันได้เยอะมากที่สุด แล้วมีความคุ้มค่ามากที่สุดนะครับ คลิปนี้เป็นคำตอบให้คุณอย่างแน่นอนนะ ส่วนใครที่รู้แล้วนะครับ ก็สามารถเอาคลิปนี้ส่งให้เพื่อนคุณดูได้อีกด้วย และคลิปนี้นะครับ เฉพาะคนที่มีบูปินเท่านั้นนะครับหรือใครที่กำลังจะเก็บบูปินเนี่ยลองดูคลิปนี้กันก่อนนะครับ คุณจะได้ความรู้อย่างแน่นอนครับ ก็มาแบ่งปันเทคนิคดีๆกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า การอัพดาวนะครับก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ การที่คุณอยากจะเล่นปืนไหนปืนหนึ่งนะครับ เราก็แค่อัพดาวมันไปถูกใช่ไหมล่ะครับ แต่ถ้าเกิด คุณต้องการที่จะอัพให้มันคุ้มค่ามากที่สุด เราก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกัน แต่ผมจะยกตัวอย่างง่าย ๆนะครับ สมมุติว่าผมต้องการจะเล่น sniper อันนี้นะครับ แล้วก็อัพดาวมันให้แบบเต็มเลยนะครับหกดาวมันก็มีวิธีการอัพที่สามารถอัพให้มันคุ้มค่ามากที่สุดได้ด้วยเช่นกันนะ เดี๋ยวผมจะลองอัพให้ทุกคนดูนะครับ ก็วิธีการอัพทุกคนก็รู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยกดเข้าไปนะ ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือการอัพดาวมันนั่นเอง ให้ทุกคนเนี่ยมาโฟกัสที่ชื่อประเภทของปืนก่อนนะครับ ไอ้ปืนที่ผมจะอัพเนี่ยมันก็ชื่อ Operator Blueprint นะ และถ้าเกิดผมกดมาหน้าเนี้ยทุกๆอย่างที่เป็นประเภทปืนของมันก็จะขึ้นมา ให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสชื่อ Operator ให้ดีนะครับ และให้ทุกคนเนี่ยไปโฟกัสบูปินที่เรามีอยู่นะ ยิ่งอันไหนมีมากที่สุดให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสไว้เลย ก็คือประเภทปืนตรงนี้เป็นชื่อ Operator ทั้งหมดเลยนะครับผม และให้ทุกคนเนี่ยกดมาที่หน้า Rocket ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กดกลับมาดู อี เอ็กซ์ พี ที่เราจะได้ในการอัพปืนตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะบอกเลยนะครับว่า เอ็กซ์ พี ทั้งหมดที่เราจะสามารถอัพได้เนี่ย มันได้แค่ หมื่นเจ็ดพัน เอ็กซ์ พี นะครับ ก็เราก็สามารถอัพได้หลายดาวเลย แต่การอัพพวกนี้มันมีเทคนิคในการอัพด้วยนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสที่อุปกรณ์บูปินที่เรามีมากที่สุดนะครับ แล้วก็ให้โฟกัสแค่เฉพาะอุปกรณ์สีทองเท่านั้นนะ เพราะว่าการที่เราจะอัพแบบใช้เทคนิคนะครับ มันมีโควต้าของมันอยู่นั่นเอง การที่เราจะไปอัพปืนพวกนี้ผมแนะนำนะครับ ถ้าเกิดเราอยากอัพให้ทุกคนเนี่ยย้ายปืนไปที่เรามีบูปินมากที่สุดแล้วค่อยอัพมันนะ เพราะว่าการที่เราจะอัพในแต่ละอย่างนะครับ มันมี เอ็กซ์ พี ที่บอกอยู่นะ สีทองก็จะได้ สามสิบ เอ็กซ์ พี สีม่วง สิบ สีฟ้า สาม แล้วก็ หนึ่ง นะครับ คือสีเขียวนั่นเอง ตอนนี้ทั้งหมดเรารู้แล้วว่า เอ็กซ์ พี ทั้งหมดเนี่ยเราจะได้ หมื่นเจ็ดพัน เอ็กซ์ พี นะครับผม แต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยย้ายไปอัพปืนที่เรามีมากที่สุดนะครับ มันจะเป็นคูณ สอง นั่นเอง จากที่เรามีอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับ คูณ สามสิบ เนี่ย เดี๋ยวเราลองคำนวณเล่นๆกันดูก่อนนะครับ หนึ่งร้อยแป ปดสิบห้า คูณ สามสิบ นะครับ เราจะได้ ห้าพันห้าร้อย เอ็กซ์ พี นะครับ ต่อ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า อันตรงนี้ แต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยย้ายไปอัพที่ปืนลูกโม่อันนี้นะครับ มันจะกลายเป็น เอ็กซ์ พี ทั้งหมดแล้วก็คูณสองนะครับผม ก็จะได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย นะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปอัพโอเปอเรเตอร์เหมือนกันนะ แล้วก็ไปอัพที่ปืนลูกโม่อันนี้นั่นเองที่ผมมีมากที่สุดนะ เราจะไปดู เอ็กซ์ พี สูงสุดที่เราได้กัน ว่าเราจะอัพคุ้มค่ามากที่สุดไหม
ตอนนี้ผมก็มาอยู่หน้าปืนลูกโม่นะครับ อาร์ ห้าร้อย เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผมจะให้ทุกคนเนี่ยกดเข้าไปดูกันนะ จากปกติเมื่อกี้นะครับโอเปอเรเตอร์ที่ผมอัพได้ทั้งหมดคือ หมื่นเจ็ดพัน ถูกไหมครับ แต่ทำไมผมย้ายมาโอเปอเรเตอร์เหมือนกันแต่ อี เอ็กซ์ พี มันสูงกว่ากันนะครับ ก็คือที่ผมบอกเลยนะครับ ถ้าเกิดเราย้ายมาที่ปืนที่เป็นบูปินเหมือนกันเนี่ย มันจะคูณสองนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเอาลูกโม่อันเนี้ยไปอัพที่ปืนอื่นเนี่ย ก็แบบที่ผมบอกเลยครับ คุณจะได้เพียงแค่ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ พี เท่านั้น แต่ถ้าเกิดคุณย้ายมาเนี่ยก็เอาไปคูณสองได้เลยนะครับ เพราะว่าบูปินเดียวกันมันจะสามารถอัพแบบว่าเป็นคูณสองได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันนะครับ เดี๋ยวเราแวะมาตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ คุณจำเป็นที่จะต้องรู้ในส่วนนี้ด้วยก็คือการอัพดาวแต่ละดาวเนี่ย มันก็มี เอ็กซ์ พี ต่างกันด้วย ในส่วนของปืนที่เป็นอุปกรณ์สีทองนะครับ หนึ่งดาวขึ้นสองดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ส่วนสองดาวเนี่ยขึ้นสามดาวจะเป็น สี่พัน นะครับ แล้วก็สามดาวขึ้นสี่ดาวจะเป็น หกพัน สี่ดาวขึ้นห้าดาวเป็น แปดพัน ครับ แล้วก็ห้าดาวขึ้นหกดาวก็จะเป็น หมื่น นั่นเอง อันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ คุณจำเป็นที่จะต้องรู้ไว้ ในส่วนเสื้อผ้าเนี่ยก็มีด้วยเช่นกันนะ ดาวแรกนะครับ หรือหนึ่งดาวเนี่ยจะเริ่มต้นที่ สี่ร้อย เอ็กซ์ พี เพื่อขึ้นสองดาวนะครับ ส่วนสองดาวเนี่ยจะเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน แล้วเป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ สองพัน แล้วก็ดาวสุดท้ายเนี่ยจะเป็น สองพันห้าร้อย เพื่ออัพขึ้นเป็นหกดาวนะครับ อันนี้ก็มีความแตกต่างกันนิดหนึ่ง คุณต้องจำให้ดีนะครับ แต่ละดาวเนี่ยก็มี เอ็กซ์ พี ที่แตกต่างกันออกไปด้วย
แล้วก็เทคนิคในการเก็บพวกบูปินนะครับ ก็ง่ายๆเลยก็คือการเปิด map แต่ละพื้นที่เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่ากล่องแดงแต่ละเมืองนะครับ มันก็จะ drop blueprint ให้กับเราด้วย แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือไอ้ตู้ บูปินอันนี้นะครับ ถ้าเกิดมันมีตู้มาให้คุณสุ่มนะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยสุ่มกันให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เก็บบูปินไว้นั่นเอง อันนี้ผมก็จะเก็บบูปิน ไว้ให้ครบเลยนะครับ แต่ละอันที่มันออกมานะครับผม เพราะว่าการที่เราจะเอาบูปินตรงนี้เก็บเอาไว้นะครับ มันจะมีผลในการอัพดาวอย่างมากเลย เดี๋ยวผมขอตัวในการเปิดบูปินตรงนี้ทั้งหมดก่อนนะครับ ยกเว้นตู้แรกนะครับ ตู้แรกเนี่ยสำหรับใครที่อยากเปิดก็เปิดได้ด้วยเช่นกันนะ ผมแนะนำว่าแต่ละอันจะใช้ หนึ่งหมื่น นะครับ สตาร์โคมเพื่อเปิดมันทั้งหมดนะครับ แล้วก็เปิดให้ครบทุกอันเลยนะครับผม และอีกหนึ่งอย่างนะครับในการที่คุณสุ่มตู้บูปินพวกนี้นะครับให้ทุกคนเนี่ยจำรูปร่างหน้าตาของมันไว้ให้ดีนะครับว่าคุณมีอะไรแล้วบ้างหรืออีกหนึ่งอย่างนะครับเวลาคุณสุ่มไปแล้วนะคุณจะได้ของที่มัน ล็อกเอาไว้นะครับก็คือมีหมวกกางเกงหน้ากากแล้วก็กางเกงอันนี้นะครับให้ทุกคนเนี่ยจำรูปร่างหน้าตามันไว้ด้วยหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับให้ทุกคนเนี่ยกดเข้ามาที่บูปินตัวเองก็ได้นะดูไว้ให้ดีเลยแล้วก็จำรูปร่างหน้าตามันไว้นะครับว่าอันไหนเนี่ยเราเปิดแล้วบ้างนะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับผมยกตัวอย่างหน้ากากอันนี้นะครับอันนี้ผมก็ไปสุ่มตู้มาเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้มันมามันก็จะเปิดบูปินให้กับเราตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นของสีดำแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราได้ครั้งแรกเนี่ยมันจะเปิดบูปินให้กับเราเราก็จะมีบูปินอันนี้ถูกใช่ไหมล่ะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้เศษในการอัพเป็นเพิ่มนะครับเราก็มีวิธีอีกเช่นกันนะอันนี้เป็นหมวกที่ผมสุ่มตู้มาจากซีซั่นที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเพิ่มบูปินของมันกันนะก็คือให้ทุกคนเนี่ยไปกดที่ตัว G ของตู้พวกนี้นะครับตอนนี้ผมมีบูปินหรือเปิดบูปินของมันแล้วนะครับตอนนี้ผมต้องการที่จะได้เศษอันนี้เพิ่มขึ้นเราก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะก็คือกดซื้อมันไปอีกหนึ่งครั้งนะครับตอนนี้มันจะเป็นเศษให้กับผมเพราะว่าผมมีบูปินอยู่แล้วนะก็คือพูดง่ายๆนะครับการที่คุณมีบูปินอยู่แล้วแล้วคุณไปซื้อในตู้เพิ่มเข้าไปอีกนะครับมันจะกลายเป็นเศษให้กับเรานั่นเองแต่ถ้าเกิดเราเป็นสีดำอย่างเงี้ยเมื่อเราซื้อครั้งแรกนะครับมันจะกลายเป็นเปิดบูปินให้กับเรานะครับผมอันนี้ทุกคนต้องรู้ในส่วนนี้กันด้วยนะครับแล้วก็จำรูปร่างหน้าตามาให้ดีนะครับว่าเรามีอะไรบ้างเราก็ไปซื้อของชิ้นนั้นนะครับโดยการกด G นั่นเองเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนเนี่ยดูอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อที่จะไม่งงกันนะสมมติว่าผมมีหมวกอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อเพิ่มมีเสื้อตัวนี้นะครับผมจะไปซื้อเพิ่มหรือจะเป็นปืนก็ได้นะครับปืนอันเนี้ยผมมีอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบูปินนะครับชิ้นส่วนของมันเนี่ยผมมีอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าอันตอนนี้ผมก็มาถึงหน้า เอ็ม ดี โฟร์ แล้วนะครับผมจะซื้อมันอีกหนึ่งอันนะครับตอนนี้ผมมีบูปินอยู่แล้วนะมันก็จะกลายเป็นเศษบูปินให้กับเราอันนี้ก็ได้อีกแปดสิบอันเลยหรือเป็นเสื้อที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับว่าผมมีเสื้ออะไรบ้างก็จะมีเสื้อตัวนี้แล้วก็หมวกตัวนี้นะครับอันนี้ผมมีอยู่แล้วก็จะกลายเป็นเศษบูปินให้กับเรานั่นเองถ้าเกิดคุณมีอยู่แล้วก็อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสพวกเสื้อผ้าหรืออุปกรณ์สวมใส่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับว่าคุณมีอะไรแล้วบ้างก็มาตามซื้อตามเก็บให้ครบนะครับมันจะได้เศษบูปินเพิ่มขึ้นเพื่อเอามาอัพดาวเสื้อผ้าของเรานั่นเอง
อย่างต่อไปเราจะไปเริ่มอัพกันเลยนะครับ แล้วก็จะต้องใช้เทคนิคด้วยนะ ก็คือตอนนี้ผมมีปืน อ่า sniper อันนี้นะครับ สี่ ดาวอยู่ ผมต้องการที่จะอัพให้มันเต็ม หก ดาวเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปคำนวณก่อนนะว่า เอ็ก พี ทั้งหมดเราจะต้องใช้เท่าไหร่ สี่ ดาวขึ้น ห้า ดาวนะครับ ก็คือ แปดพัน มันบอกตรงตัวอยู่แล้ว ส่วนเลเวลถัดไปนะครับ ห้า ดาวขึ้น หก ดาวเนี่ยจะเป็น หมื่น นะ รวมกันได้ หมื่นแปดพัน นะ อยากให้ทุกคนเนี่ยจำ เอ็ก พี ตรงนี้ไว้ด้วยในการอัพนะครับผมทำไมผมถึงให้คำนวณ เอ็ก พี ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับหนึ่งเลยนะครับ เทคนิคนี้ถ้าเกิดคุณไม่สามารถอัพให้มันเปลี่ยนเลเวลเลย หรืออัพดาวขึ้นได้เลยนะครับ สมมุติว่าคุณอัพได้เพียงแค่ เจ็ดพัน เอ็ก พี นะครับ ถ้าเกิดเราใช้เทคนิคนี้โดยการโยกปืนไปอัพนะครับ เจ็ดพัน เอ็ก พี ตรงนี้ก็จะหายไปทันทีเช่นกัน การที่คุณจะโยกไปหนึ่งครั้งเนี่ย คุณจะต้องมั่นใจเลยนะครับว่าเราจะสามารถอัพดาวของมันได้แบบตรงตัวเลยนะ แล้วก็การโยกดาวแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีโควต้าด้วยนะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะว่าโควต้าเนี่ยคืออะไร เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันตรงนี้อีกนิดนึงก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปอัพกัน เพราะว่าตรงนี้สำคัญมากจริงๆนะครับ ก่อนที่เราจะโยกดาวไปนะครับ เดี๋ยวเราไปคำนวณก่อนนะว่า เอ็ก พี ของเราเนี่ยพอหรือเปล่า ก็เมื่อกี้ Fast Gunner Operator ของผมเนี่ยก็สามารถอัพได้อยู่นะ เดี๋ยวเราจะไปคำนวณก่อนนะว่ามันจะถึง หมื่นแปดพัน ที่ผมต้องการที่จะอัพหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวเราจะตัด เอ็ม จี โฟร์ ออกแบบที่ผมบอกเลยนะครับว่าเราจะโฟกัสแต่ของทองเท่านั้น แล้วก็เก็บไว้อัพอันอื่นนะ ก็เดี๋ยวเราลองคำนวณก่อนนะครับ เอ็ม จี โฟร์ เนี่ยมี สองร้อยหกสิบห้า อันนะครับ คูณ สามสิบ ก็คือของสีทองนั่นแหละ มันจะไม่คูณ สอง นะครับ เพราะผมไม่ได้ไปอัพที่ เอ็ม จี โฟร์ นี้ เราจะมาอัพที่ Fast Gunner ก่อน ผมจะตัด เอ็ม จี โฟร์ ออกนะครับ แต้มทั้งหมดที่เราตัดออกนะครับ ก็คือ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ เราไปดู เอ็ก พี ทั้งหมดของมันก่อนนะ แล้วก็เอามาลบกันนะครับ ของที่เราตัดออก สองร้อยหกสิบห้า อันเนี่ย ก็จะรู้ว่า เอ็ก พี ทั้งหมดของเราเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่ ก็ลบได้เลยครับ สอง ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ก็จะได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบ นะครับ เอ็ก พี ทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่พอ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะ แสดงว่า Fast Gunner ของผมเนี่ยไม่สามารถอัพถึง หก ดาวได้แบบที่ผมคำนวณเอาไว้นะ เราก็ต้องย้ายไปที่ เอ็ม จี โฟร์ บ้าง แล้วก็ตัด Fast Gunner ออก ก็เราจะได้รู้นะครับว่า เอ็ก พี ทั้งหมดเนี่ยเราสามารถอัพได้ถึง หก ดาวหรือเปล่า โดยที่เราเนี่ยจะเก็บของสีทองเอาไว้เพื่อไปอัพอันอื่นด้วย อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ คุณควรที่จะเก็บเอาไว้เพื่อที่จะเอาไปอัพปืนอื่นได้อีกด้วย ตอนนี้ผมจะตัด Fast Gunner ออกนะครับ ก็คือ หนึ่งแปดห้า คูณ สามสิบ นะครับ ตอนนี้ เอ็ก พี ทั้งหมดที่ผมจะตัดออกก็คือ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ นะ ก็เอามาลบกับ เอ็ก พี ทั้งหมดที่เรามี เราจะได้รู้นะครับว่าเราตัดออกไปเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเราลองก่อนนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือ สองหมื่นสองพันหกสิบ นะ แสดงว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ที่ผมคำนวณไว้อัพได้ถึง หก ดาวอย่างแน่นอนนะครับ ทำไมผมถึงต้องทำอย่างนี้นะครับ มันก็มีเหตุผลอยู่ก็คือ ผมอยากที่จะอัพแบบคูณสองนะครับ ก็คือเราจะต้องเก็บปืนสีทอง หรืออุปกรณ์สีทอง หรือบูปินสีทองของเราเนี่ยที่มีมากที่สุดเก็บเอาไว้นะครับ มันจะคุ้มค่าอย่างมากเลย เพราะว่าเราย้ายไปอัพมันจะคูณสองนั่นเอง อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่คุณจะต้องทำตลอดนะครับ ในการโยกดาวไปอัพ ก็เดี๋ยวเราไปอัพกันเลยครับ ผมจะเอา อ่าปืนที่ผมใช้อยู่นะครับ สี่ดาวก็คือ sniper อันนี้เป็น Huntsman นะครับ เป็นประเภท Huntsman ผมจะย้ายไปที่ เอ็ม จี โฟร์ ที่ผมมีอยู่ ก็กดย้ายแล้วครับ ตรงนี้มันจะมีโควต้าด้วยนะครับ ในการย้ายต่อหนึ่งครั้งนะ ในส่วนของโควต้านะครับ มันก็เขียนบอกนะว่าการโยกหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะเสียหนึ่งแต้ม แล้วก็แต้มตรงนี้จะได้คืนมาสองแต้มนะครับ หรือสอง point ต่อหนึ่ง week ก็จะสามารถเอามาโยกไปโยกมาเพื่ออัพดาวของคุณได้นะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ ก่อนที่คุณจะโยกไปเนี่ย คุณต้องคำนวณก่อนนะว่าโควต้าของเราเนี่ยเหลือพอหรือเปล่า บางครั้งเนี่ยไม่ได้โยกแค่ทีเดียวหรือโยกกลับมานะครับ บางทีคุณจะต้องโยกไปของชิ้นนี้หนึ่งครั้ง โยกไปของชิ้นนี้หนึ่งครั้ง หรือต้องโยกกลับมาอีกหนึ่งครั้ง เราจะอาจจะเสียถึงสามโควต้าได้เลยนะครับ ตรงนี้คุณต้องคำนวณให้ดีก่อนที่คุณจะโยกไปอัพด้วยนะ ต่อไปไปที่อุปกรณ์สวมใส่กันบ้างดีกว่า อันนี้จะงงนิดหนึ่งนะครับผมจะอัพเสื้อตัวนี้นะครับ ขาดอีกแค่สองดาว แล้วก็รองเท้าอีกหนึ่งอันนะครับ ที่ขาดเพียงแค่หนึ่งดาวเท่านั้น เดี๋ยวเราจะคำนวณก่อนนะครับ ว่าเราจะต้องใช้ เอ็กซ์ พี ทั้งหมดเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็น สองพัน นะครับ เพื่อที่จะขึ้นเป็น ห้า ดาว แล้วก็ ห้า ดาวจะเป็น สองพันห้าร้อย นะครับ ก็รวมกันแล้วจะได้ สี่พันห้าร้อย นั่นเอง สอง เลเวลจำเอาไว้ให้ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดู เอ็กซ์ พี ที่เราจะโยกไปอัพกันก่อนนะครับ ว่าอันไหนสามารถอัพได้บ้าง ก็คือ สี่พันห้าร้อย นะ เราคำนวณไว้แล้ว ถ้าเกิดอันไหนไม่ถึงก็ไม่สามารถอัพได้นะครับ ก็อันนี้สามารถอัพได้นะครับ ก็คือ สี่พันสามร้อยห้าสิบ ตอนนี้ห้ามรวมของสีทองนะครับ ที่ผมบอกเอาไว้ ก็ถ้าเกิดมันมีเศษเล็กน้อยนะครับ คุณก็ไม่ต้องสนใจสามารถอัพได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราโยกไปอัพที่ของสีทองชิ้นนี้มันจะเสียโควต้าไปเลยนะ เพราะว่ามันมีเพียงแค่ สามสิบห้า อันเท่านั้น ถือว่าไม่คุ้มค่านะ ผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องเอาเก็บเอาไว้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดมันมีเศษน้อยหรือเศษไม่เพียงพอนะ ก็สามารถอัพได้เลย ตอนนี้มี สี่พันสามร้อยห้าสิบเราไปดูอีกหน้าหนึ่งเนี่ยมันมีอีก เก้าร้อยห้าสิบ นะครับ ก็เพียงพออย่างแน่นอน ผมจะย้ายไปที่ Lone Wolf ก่อนนะ Lone Wolf เนี่ยมี อี เอ็กซ์ พี พอที่จะอัพ ก็คือโยกโควต้าเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ชุดหมอโยกไปที่ Lone Wolf นะ แล้วก็โยกได้เลยครับ ตอนนี้ผมจะอัพให้มันเป็น หก ดาวก่อนนั่นเอง กว่าเราจะอัพได้แต่ละอันเนี่ยเราจะต้องคำนวณดีๆนะครับ มันสำคัญอย่างมากเลย อันนี้ผมก็จะเอามารวมก่อนนะครับหนึ่งเลเวลสามารถอัพได้แล้วนะครับ กดไปเลยครับ แล้วก็อีกหนึ่งอันนะครับ น่าจะเพียงพออยู่ ตอนนี้อีก สองพันห้าร้อย ตอนนี้เป็น หก ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมจะโยก Lone Wolf กลับไปนะครับ เพราะว่าผมใช้เซตหมออยู่นั่นเอง ก็เอา Lone Wolf ใส่ก่อนนะครับ แล้วก็ชุดหมอที่ผมใช้อยู่ ตอนนี้เซตหมอหนึ่งชิ้นนะครับ เป็น หก ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะไปอัพรองเท้าสีทองกันบ้าง รองเท้าสีทองเนี่ยก็เป็น เอ็กซ์ พี เท่าๆกันเลยนะ ใช้เพียงแค่หนึ่งดาวนะครับ สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ พี ผมขอไปเช็คก่อนนะครับว่ามีเซตไหนเนี่ยสามารถอัพถึง สองพันห้าร้อย บ้างนะครับ อันนี้เป็น Wanderer นะครับ ก็กดดู โอ้ ตอนนี้ผมมีของน่าจะอัพได้ตั้งแต่หนึ่งดาวถึงหกดาวเลยนะเนี่ย ผมจะเก็บไว้นะครับ เพราะว่าผมขาดเพียงแค่ สองพันห้าร้อย เท่านั้น เดี๋ยวผมขอไปดูของชิ้นอื่นก่อนดีกว่า อันนี้น่าจะอัพได้ครับ ตอนนี้มี สามพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมจะโยกของชิ้นนี้นะครับ มาที่ โอเปอเรเตอร์ นะครับ ก็ไปหาชุด โอเปอเรเตอร์ หนึ่งอันว่ามันอยู่อันไหนนะครับ อันนี้เป็นชุดหมอนั่นเอง ชุดหมอที่ผมย้ายไปเมื่อกี้นั่นแหละ ไม่มีเอ่อในส่วนของบูปินเลย ก็เดี๋ยวกดย้ายไปก่อนครับ ย้ายไปที่เซตหมอเป็นอะไรก็ได้นะครับ แต่ขอให้มันเป็นเอ่อหนึ่งดาวไว้ก่อนนะ เพราะว่าหนึ่งดาวเนี่ยมันจะโอเคกว่านะครับ ถ้าเกิดมันมีดาวอยู่แล้วเนี่ยมันจะงงนิดนึง ก็ Lone Wolf ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อน น่าจะเป็นรองเท้าชิ้นนี้นะครับผม ก็ย้ายไปเลยครับ ตอนนี้ผมก็ย้ายมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะไปอัพเอ่อรองเท้าชิ้นนี้ก่อนนะครับ รองเท้าชิ้นนี้ก็ขาดอีกแค่ สองพันห้าร้อย แบบที่ผมคำนวณเอาไว้นะ ก็อัพได้เลยครับ ถ้าเกิดไม่มีของสีทองเนี่ยคุณอัพไปเลยไม่ต้องสนใจนะครับผม ตอนนี้รองเท้าผมก็หกดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมจะย้ายรองเท้ากลับมาที่สายบูไอนะครับ เพราะว่าผมใช้รองเท้าคู่นี้อยู่ รองเท้าของสายหมอเนี่ยผมใส่ไม่ได้นะครับ ผมต้องใส่ของสีทองของบูไอนะ เพราะผมเล่นสายนี้ ก็จะเสียโควต้าอีกหนึ่งอัน สองอันเป็นที่เรียบร้อยครับ หกดาว ก็คุณสามารถเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้กันได้เลยนะครับ แล้วก็คำนวณก่อนนะที่คุณจะย้ายมันไปนะ เพราะว่าการที่คุณโยกไปแล้วหนึ่งครั้งเนี่ย คุณอัพมันแล้วแล้ว อี เอ็กซ์ พี เนี่ยไม่ถึงหรืออัพดาวไม่ขึ้นนะครับ คุณจะเสียโควต้าเลยนะ สมมุติผมเนี่ยมีเอ่อ เอ็กซ์ พี ตรงเนี้ยแบบที่ผมบอกเลยนะ สมมุติต้องการ สี่ร้อย เอ็กซ์ พี นะครับ ผมอัพได้ สามร้อย เนี่ย ถ้าเกิดผมโยกดาวไป เอ็กซ์ พี ตรงนี้หายทันทีนะ อันนี้สำคัญมากๆ คุณอย่าลืมนะครับผม ส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปผมได้เลย เดี๋ยวผมจะมาตอบคุณอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ส่งให้เพื่อนคุณดูได้อีกด้วยนะ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีฮะ